หาโต
อีหยังคะ
ป้าด buffalo buffalo อายอายมาพี่อาย เอาบ้าบอย ทำยังไงเอา อ่ะ อาย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไป ไป ไป
ต่อไป
โอ้ยโยนโยนมาหน่อยไอายมาเล่นหน่อย ไอายมาเล่นกับน้องหน่อย อ้าว มาเล่นกับน้องเพชรหน่อย เล่นหน่อย หน่อยเล่นกับพี่พลอยหน่อย พี่พลอย
ไม่จักรยาน
อะไร
บ๊ายบาย
อ๋อ
สู้กัน
อ้าวหักไปแล้วหนึ่ง พี่พลอยแพ้นะจ๊ะ พี่พลอยแพ้นะจ๊ะ เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ค่ะ เอา โอเค อ่ะ อ่ะเราชนะหรือยังอ่ะเอานี้ ของเราก็ หักเหมือนกัน เอา เอา
ไม่ เอา
เอาไหม ตัดตัดตัด
ยืนเอาไป
เร็วเร็วกลับไป ไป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  เราชนะหรือยัง เอามาไหมพี่จะมาไหมพี่ พี่มาเล่นกับน้องพี่น้องพลอยหน่อย จ๋า ไอ้ ไอ้เอ้ย